ซิ้นงัวใหม่ๆ สดๆ ครับ เนื้องัวสดๆ ใหม่ๆ นะครับ เนื้อก้อนงามๆ ครับ เนื้อสัน เนื้อสัน เนื้อก้อน เนื้อเสือครับ เสือเป็น โอ้ ตอนบักใหญ่เลยครับผม เครื่องในก็มีนะครับเด้อ เราเอาไปกินเช้ากินสวยกันนะครับพี่น้อง นี่เลือดครับ เลือดกับเพี้ยกับดีนะครับ เพิ่นมีแถมให้พร้อมนะครับ เขียงเนื้อแม่วาสนา ลาบยโสธรนะครับ เส้นทางไปอำนาจเจริญนะครับ สิซื้อไปกินอยู่บ้าน หรือสินั่งกินอยู่ร้านเพิ่นก็ได้ครับ ซื้อเนื้ออะไรให้เพิ่นเฮ็ดให้ก็ได้ครับ นี่ร้านเพิ่นเปิด 8 โมงนะครับ ร้านอาหารเพิ่นนะครับ 8 โมงฮอด 2 ทุ่มบ่ครับ แต่ร้านเขียงเนื้อเพิ่นเปิดตั้งแต่ตี 4 นะครับ สถานที่ติดกับทุ่งนาครับ อากาศเย็นสบายร่มรื่นครับ บรรยากาศสุดยอดครับ มานั่งกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงกันนะครับเด้อ กินฮอดข้าวแลงครับ เพราะว่าเปิดฮอด 2 ทุ่มครับ เขียงเนื้อแม่วาสนา ลาบยโสธรนะครับ เนื้อวัวใหม่ๆ สดๆ ครับ มีสองช่วงนะครับ ข้าวเช้าข้าวแลงนะครับ ล็อตเช้ากับล็อตเที่ยงนะครับ โทษทีครับ มีข้าวเนื้องัว มีข้าวช่วงเช้ากับช่วงเที่ยงนะครับ แต่ก็มีเบิดมื้อนะครับ มีตลอดวันเลยครับ บ่แพงครับ กิโลละ 260 บาทแค่นั้นครับ 260 บาทครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาหาแนวไปอยากไปกินกัน เส้นทางสี่แยกบ้านดอนหมากยางนะครับ สี่แยกบ้านดอนมะยาง จังหวัดยโสธรนะครับ ทางสิไปอำนาจเจริญนะครับ จะมีป้ายกลับรถใต้สะพานก่อนที่เข้าบ้านสะเดานะครับ ออกมาจากสี่แยกบ้านดอนหมากยางนะครับ ตรงออกมาเด้อครับเด้อ ทางไปอำนาจเจริญครับ ก็สิมาอยู่ด้านซ้ายมือครับ ก็สิมาพ้อเขียงเนื้อเพิ่นพอดีแล้วครับ ลง ลงค้อยสะพานลอยมานะครับ ลงค้อยสะพานลอยบ้านหนองแฝกลงมาครับ แต่สิมาพ้อเขียงเนื้อเพิ่น บ่แพงครับ กิโลละ 260 บาท แค่นั้นครับ เชิญ เชิญ เชิญนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับเด้อ เอาไปเฮ็ดซกเล็ก พบปะสังสรรค์หมู่พวก เพื่อนฝูง ร้านแม่วาสนา ลาบยโสธร มีอาหารตามฤดูกาลนำนะครับผม อาหารอีสานตามฤดูกาลทุกชนิดนะครับ คันยามแล้งก็สิแม่นไข่มดแดง ยามนี้ก็สิแม่นอ่อมกบ แกงหน่อไม้ ลาบเป็ดก็มีครับ เชิญ เชิญ เชิญทุกท่านนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ขอบพระคุณครับ